สำหรับชาวราศีมิถุน ชาวมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดาวตัวของท่านเดินเข้าพบเรือนมรณะ มีเกณฑ์เข้าไปพัวพันกับสิ่งเก่าสิ่งเดิม การกลับเข้าไปทบทวนในสิ่งที่ผ่านมา เพื่อนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป้าหมายของการดำเนินชีวิต สิ่งใดๆที่เราละเว้น สิ่งใดๆที่เราทำทิ้งไว้ ที่ไม่ได้นำมาทำต่อ ให้กลับไปพิจารณาในสิ่งนั้นพร้อมทั้งนำมาแก้ไขปรับปรุงวางเป้าหมายในชีวิตท่านใหม่ เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายในชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องการงานของท่าน ในเรื่องของงานดาวการงานเป็นเกษตร ดาวตัวตนของท่านเดินเข้าพบมรณะ สิ่งเก่าๆในงาน งานเก่าสัญญาเก่า ธุรกิจเดิม ผลิตภัณฑ์เก่าเดิม ธุรกิจที่ละเลย สามารถนำกลับมาทำใหม่จะดี ในเรื่องของการเงินดาวศุกร์เดินเข้าพบเรือนสุภะดาวศุกร์เป็นดาวการเงินของท่าน เดินเข้าพบเรือนสุภะสัมพันธ์กับลาภะการเงินจะเข้ามาในช่วงสุดท้าย มีเกณฑ์เงินเข้ามาแบบตามที่คาดและมุ่งหวังไว้เช่นกัน ในเรื่องของความรัก ดาวความรักเป็นเกษตรในราศีมีน ความรักยังคงเป็นสิ่งที่สดชื่นในชีวิตวิถีชีวิตของท่าน ดาวคนรักดาวปัตตนิไม่มีดาวร้ายส่งกระแสถึง ความรักจึงค่อนข้างมั่นคง เกณฑ์จากเกณฑ์เลิกแทบจะไม่มี จึงเป็นเดือนที่ดีของความรักเดือนหนึ่งเลยก็ว่าได้ คนมิถุนในเดือนนี้หากต้องการทำอาชีพที่สองอาชีพสำรองสามารถเริ่มได้ในเดือนนี้ หากมีโอกาสใหม่ๆใดๆเข้ามาในเดือนนี้ ให้รีบคว้ารีบฉวยเอาไว้อย่าปล่อยให้พลาดเพราะความลังเล เพราะเดือนนี้ถือเป็นเดือนของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตของท่านเดือนหนึ่งเช่นกัน